ปีลำจังเห็นกว่างมายามมังบัดมาเข้าขึ้นเล่าจังเห็นเจ้าเตือเดียวเด้อพี่น้องเด้อ มาหนาวแต่เนาะข้างกระไตคือสันแต่เนาะเนาะ ฟ้างามยามแลงข้างทุ่งหนองหานไอ้นั่งเบิ่งฟ้า คิดฮอดแก้วตาเจ้าไปเสีย พระธาตุเชิงชมถามข่าวผู้พันบ้านเฮายังคอยเสมอใจเข้มคือเกลือแต่ดอน้องสาว ฝนปล่อยจากฟ้าเมื่อน้ำตาไหล ในใจ ของอายเป็นห่วงคนไกลบ่มีข่าวข่าว น้ำหลากนองหานฝูงป่าชวนกันพาลอยลงลำเปล่าแต่ใจผู้สาวที่ไปหวัง หวัง อายบ่เป็นผาแดงบ่มีมันแต่งไปอ้อนไปเว้าให้คนลืมข่าวที่ทอนความหลัง ยานผู้เขียวใบหม่อนไปลงคำวอนของคนมีตังยานเขาเด็ดนางไปใส่ต้มยำ ฟ้างามยามแลงทางทุ่งหนองหานเป็นสีโศกโศกส่งใจกับนกไปบอกคน งาม เจ้าสีนานวลของอายถ้าบ่ลืมไหล หักและถ้อยคำอยากให้กลับลำคืนทุ่ง หนองหาน ทำไมเหลื่อมตาคือ อายบ่เป็นผ้าแดงบ่มีมันแต่งไปอ้อนไปเว้าให้คนลืมข้าวที่ทอนความหลัง ยานผู้เขียวใบหมอนไปลงคำวอนของคนมีตังยานเขาเด็ดนางไปใส่ต้มยำ ฟ้างามยามแลงข้างทุ่งหนองหานเป็นสีสุขโศกส่งใจกับนกไป บอกคน งาม เจ้าสีนานวลของอายถ้าบ่ลืมไหล หักแม่ถ้อยคำอยากให้กับลำคืนทุ่ง นองหานไม่ค่อยสิได้เงินบ่ ขอบคุณครับสำหรับเสียงตบมือ ป้านบ่ขอก็เลยสิบ่ได้เนาะ เศร้านี่เป็นเศร้าแรกสิเป็นเศร้าสุดท้ายบ่ แม่นบ่โอ้เต็มกระเป๋าแม่นบ่ โอ้กำลังกำลังพีอยู่พีให้โอ้พีเก็บไว้โอ้ย บ่ได้ละเนาะ อีหยังก็ครับ เออโอ้ย เมากันยังลิ้นพันกันอยู่บ่แม่นหนาวเด้เมา แม่นบ่ อัน อันอันอันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องต้องซาวเสียงมึงซะก่อนเด้เนาะ อันอันใส่ใส่พี่น้องบ้านบ้านหนองสานบ้านหนองสาน หนองสานทางไหนหนองสาน เอาหนองสานโอ้หนองสาน หนองค่าเด้บัดนี้ มามาหลายกว่าเขาแท้ ป้า โอ้ บุญบ้านหนองสานเนี่ยแท้บ้านหนองค่ามาเพื่อเครื่องบ้าน ย้อนหยังย่านยันผมมีคนเบิ่ง เพิ่นก็ก็ได้เว้ากันอยู่เด้เนาะกับเจ้าภาพเพิ่นผู้เพิ่นไปว่าแม่นบ่เนาะบ้านบ้านหนองสานเพิ่นจ้างแต่หมอลำได้ราคาเป็นแสนสองแสนสามแสนพุ่นเด้โป่งล่างบ้านหนองคาไปเขาเจ้าสิมาเบิ่งบ่เนาะพากันเว้ากันอยู่เด้สู้กันกับเจ้าภาพบ่บ่เบิ่งกันยายดอกมีแต่ข่อยสองคนตัวข่อยก็สินั่งเบิ่งแล้วว่ะ ก็ใครแน่อยู่ดอกเอาก่อนอื่นเด้อขอขอบบุญขอบคุณเปิดสักก่อนมื้อนี้ลูกหลาน อันขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ก็สิว่าสั้นว่าซี่เนี่ยมันจำบ่ได้ก็เลยถือขึ้นมาน้ำสนดอก ก็เพิ่นเอามาให้เว้ามื้อนี้ก็เลยถือขึ้นมาน้ำสนดอก ก็คือมื้อนี้เป็นเป็นงานสมโภชภัตตตั้งของท่านพาสมุฐานานุกรมในเจ้าคณะอำเภอภูพาน พระสมุสิริชัดปริปุณโน เลขานุการเจ้าคณะตำบลโคกผู้เป็นฐานานุกรมพระครูปลัดพระครู ประคุณสิริธรรมเจ้าคณะอำเภอภูพานครับเมื่อนี้เพิ่นได้ให้ลูกให้หลาน บ้านหนองคาบ้านใกล้เรือนเคียงหนองเดียวกันนะครับหนองคาหนองสานหนองใกล้ๆกันนะครับแต่ว่าหนองสานนี่มันสิบ่ไงคันหนองคาไงกุ๊บครับ อีหลีครับโบเสือเข้าไปแล้วครับเพราะว่ากลางเว้นกลางเวียงครับไปย้ำนี่ไงกุ๊บขันไปย้ำฝนนั่น ได้ขันไปมอไซค์ได้จูงเอาครับ ก็ว่า <laughs> จากท่านเจ้าภาพครับเจ้าภาพโป่งล่างเพิ่นก็คือ อ่าคุณ คุณนันทนาเฮนเกตและก็คุณหนูทิ้นพร้อมครอบครัวเพิ่นเป็นเจ้าภาพวงโป่งล่างมือนี้ครับไม่พอให้พี่น้องได้เบิ่งกันสดๆในคณะเจ้าภาพเพิ่นจักหน่อยนะครับ โอ้ หมอลำซิ่งก็ว่าเอาเพิ่นว่าหมอลำหมูก็ว่าเอาโป่งล่างนี่ละมันเป็นหยังวะติมันบ่แม่นย่านคนตีกันนี่มันจ้างถือก ก็บ่ได้ว่าเพิ่นล่ะ ร่วมกันสืบสานศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้านอีสานไว้ครับกันเฮาบ่พากันเฮาบ่พากันสร้างไว้กับผู้ไผเฮ็ดนำเฮาเด้ครับแม่นบ่ เดี๋ยวนี้หาเบิ่งไสก็บ่ได้ดอกครับหาเบิ่งยากแล้วฟังพุ่นครับเสียงตึมๆอยู่ฟังพุ่น ผมก็ว่าแม่นหยังเขาเจ้าอีหยังเขาเจ้าบ่ทันลงปีใหม่บ่ว่า <laughs> ง่วไปเอาพ่อแม่นทางนั้นหนังครับหนังขันอยากเบิ่งหนังให้ไปนั่งฟังพุ่นครับเจ้าภาพง่ายใจสปอร์ตคือกันครับคุณพิมพ์สิริ พิมพ์ค้อนทรายแม่นบ่ ค้อนทราย ค้อนทรายเนาะ ครับเออเพิ่นก็เขียนโตถ้ำให้ผมอ่านเนาะ มาดามฝรั่งเพิ่นจ้างให้สดๆในเพิ่นอีกเนี่ยครับทางพุ่นหนังครับหนัง เออเมื่อนี้สุดยอดอีหลีครับเออเจ้าภาพใหญ่จ้างทึ่งหนังจ้างทึ่งโป่งล่างมาใส่กันครับโอ้ยลมไว้ไว้ข้างกระไตคนกระสั้นนึง อ้าวว่าการเสียเวลาครับเห็นพี่น้องมากันหลายๆจังสี่ลูกหลานบ้านน้องคาลูกหลานวงโป่งล่างไทยกะเลิงของเฮาสีน้ำชุดการแสดงชุดนี้เอิ้นขวัญพี่ขวัญน้องมาตุ่มมาโฮมครับผู้เพิ่นมาแต่กรุงเทพผู้เพิ่นมาแต่ไกลหรือเพิ่นผู้เพิ่นบ่อยู่บ้านนี่คือกันครับเอิ้นขวัญรับโศกปีใหม่ครับบัดนี้ครับ เอิ้นเอิ้นไทยบ้านเฮาพร้อมเนาะ มา ยากวัน มาเยอะวัน ชาวเมืองมา เมืองฟ้านำสายลายเมืองฟ้า เป็นแถว รอ วันเอ่ยจันทร์แล้ วันมาแล้ว มาสู่ ที่ ตรง เกตแก้ว ลอยลง มาเชิญชวนชมเก็บเอา บูชา ยาย บอกเราเจ้าอยากเห็น แด่ ร้องแรงเจ้าอยาก อยู่ที่ไหนจงมา รักได้ใจอยากจะขอ แม่ก็เจ้า มาเยอะวัน มาเยอะวัน ได้ ลอยหรือว่า ไกล ขอให้มา อย่าคิดอะไรโศกา ขอ อย่าว่า เจ้า จากเรา อยากนำทาง อา เพื่อนชมป่า รำชุดนี้เป็นการฟ้อนบายสีเอิญขวัญพี่ขวัญน้อง มาตุ่มมาโฮมรับโชคปีใหม่เด้อ ผู้ใดบ่ถือเลขก็ให้ถือเลขเด้องวดต่อไปรางวัลที่หนึ่ง